เอาล่ะทุกคนตอนนี้มิ้งก็มาอยู่ที่ร้านข้าวนะคะ เป็นข้าวมื้อแรกหลังจากเทศกาลสงกรานต์ของประเทศไทยนี้นะคะเอ่อไม่ได้ถ่ายคลิปสงกรานต์ให้เพื่อนๆดูเลย เพราะว่าสามวันนี้นะคะที่มิ้งเล่นเนาะมิ้งก็ไปเล่นที่อื่นแบบออกไปเล่นที่อื่นด้วยที่ไม่ใช่บ้านก็เลยไม่ได้พกกล้องไปนะ ก็เลยแบบอาจจะถ่ายคลิปยากลำบากนิดนึง เพราะฉะนั้น สามารถไปติดตามคลิปที่มิ้งเล่นสงกรานต์นะคะ ได้ที่เพจของมิ้งแล้วก็ ไอ จี ของมิ้งเลยนะคะ เดี๋ยวจะลงไว้ให้นะ นี่นะคะ วันที่ สิบหก เมษายนนะ เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเอ็ด นาทีนะคะ ก็ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าและข้าวเที่ยง <laughs> หิวมากๆนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะ ของมิ้งจะเป็นข้าวหมูแดง ไม่ ของมิ้งจะเป็นข้าวหน้าเป็ดนะ ของแม่จะเป็นข้าวหมูแดง
จานสุดท้ายของร้านเลยทั้งสองร้านทั้งสองจาน
จานสุดท้ายของร้านนะคะ ตอนนี้นะคะมิ้งก็อยู่ที่ King Power นะคะ วันนี้เราก็นัดเพื่อนเอาไว้เขามีจัดงานสงกรานต์แบบย้อนยุคนะคะ ในเมื่อเราไม่ได้ถ่ายงานสงกรานต์สามวันให้เพื่อนๆดูงั้นเดี๋ยวเราไปดูสงกรานต์แบบย้อนยุคกันเลย นี่เขามีสามล้อรถสามล้อย้อนยุคนะคะ ก็คือ นั่งสามารถนั่งได้ตั้งแต่ King Power ไปศูนย์การค้าศูนย์การค้า Century นะคะนี่นะคะ มันจะเป็นรถสามล้อแบบนี้ ก็ตอนเข้างานนะเขาก็จะมีเป็นแบบเป็นครีมของพี่หมาก <laughs> กับโบชัวให้แล้วก็ สติกเกอร์นะคะน่าคาดว่าน่าจะเป็นการนับจำนวนคนเข้างานนะ ก็งานนี้เข้าฟรีนะคะ นี่ เริ่มจากซุ้มแรกนะคะ จะเป็น ส่งเป็นส่งน้ำพระนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นก่อเจดีย์ไซน์นะ
เจอใคร มิ้งมิ้งเขาเกิดปลายปีไง
มิ้งมาเจอพี่เบลนะคะ ตรงนี้ นี่นะ คะมิ้ง
Of the last day of Water Festival,
อ้า ว
Songkran from King Power Rangnam Branch.
มิ้งมา อยู่กับเจกัส นะคะ
I'd like to thank you everyone,
เสียงดัง
and I believe
เรามาซื้อเป็น
to adults because
ดักแด้นะคะ
อ่ามีนะมี
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้จิ้งหรีดปะคะ
อันนี้จิ้งหรีดแต่ว่ามิงกินอันนี้
Concert right here at seven p m
เท่าไหร่คะ
นี่มิงซื้อดักแด้เป็นรสชีสนะคะ
น้ำหมุนจะไปเล่น
นี่ค่ะมิงซื้อน้ำองุ่นมา
แต่ว่ามีตั้งแต่น่าเกิดแล้วนะคะก็ตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้ถึงที่จะขึ้นเลยโอ้โห
สนุกมาก
นี่ตรงนี้นะคะจะมีเป็นโรงลิเกนะคะ
ไปให้สุดเลยนะยังมีร้าน
นี่แบบจำลองเหมือนจริงเลย
หลังครับสวัสดีครับ
ชิงช้าสวรรค์แบบแถวยาวมาก
สวัสดีครับ
ทำหน้าน่ารักนะทำหน้ากลัว มิ้งเข้าได้ปะ กลัวอ้าปากแบบกลัวแบบอ้าปากเลยอ่ะ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วมาเล่นน้ำหมุนกันนะ
ภายในปีนี้แน่นอนครับ ครับผมฟ้าฟ้าคีรีดาวครับ
เราเล่นหมอยามแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะเพิ่มมา เออแล้วแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงอะเป็นแบบแนวไหนวะเรื่องนี้เป็นบอกได้ไหมเป็น มีมีสุนัขป่า ที่ทางขนาดเราที่บอกเตี้ย มีได้ขาวมาดำหนูหนูคนไม่ออก ต้องไงสองคน
ตอนนี้สิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ก็คือเรากำลังจะเดินหาของกิน
โอ้โห ถือว่าเสมอกัน
เรา หาของกินกันนะคะทุกคน
ลงเลยนั่งนั่งเพราะมันคือยากมาก
อันนี้เป็นลูกอมนะคะ
พร้อมแล้ว
ตอนนี้นะคะมิ้งอยู่เอ่มข้างในห้างนะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปบ้านผีสิงกันนะคะ
เหมือนนัดกันมาเลยแก๊งเนี้ย
ตื่นเต้นมากกะมิ้งคิดว่าจะไม่เข้านะคะ แต่ก็ต้องดูอีกที
ไปกับเคสนะแต่ไม่มีใครเข้าเลยเหรอ พี่มิ้งเข้าบอก เข้า
เรารวบรวมสินค้าดีๆนะฮะที่
คิดใช่ไหมเข้าไหม
ไม่ว่าจะค้าไปช้อปปิ้งกันได้
อะไรไม่เข้าอ่ะ
ของเราไปสองล้านครั้งนะครับที่เขาร่วมในการอัญเชิญเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์
Ladies and gentlemen, we come to the end for the and the last night and afternoon. Please amazing and one of the in Thailand ever. Again, at the resort
ตายแน่ตายแน่ตายแน่
everything quite interesting and more delicious menu. Uh, thank you very much for fan from entertainment.
ทุกคนครับพร้อมกันหรือยังเอ่ย
ทำไมไม่เข้าบอกมาทำไมไม่เข้า
เอาอย่างนี้วันนี้เราจะได้เจอหกคนด้วยกัน
bye bye
วันนี้
bye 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 bye
เราพร้อมกันแค่ไหน
ออสการ์เกาะพี่มิ้งไว้
เลยเริ่มจากคนแรกขอเสียง
ออสการ์อยู่ท้ายสุดเลย
ร่วมงานอ่าอะไรเทศกาลหนังที่ต่างประเทศมาแล้วด้วย ได้ยินเสียงตอบรับดีมาก
อะไรวะถ่ายไม่ได้
โอ้โหแม่มาเองเลย
ซุปเปอร์สตาร์ค้างฟ้าสวยตลอดกาลคุณอ้ำพัชราภา
อะไรวะถ่ายไม่ได้
ครับผม คุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนก
น้องเขาน่ารักจิ้มลิ้มและเขาบอกเลยว่าเป็นชุดไทยที่ใส่ครั้งแรกแล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะใส่อีก
ครับ
วันที่ห้า
เมื่อวานนี้
คุณก้อยรัชวิน
นะครับที่เต็มแบบที่เต็มแบบนี้
กลัวไหมน่ากลัวไหม
แต่ที่เห็นความแปลก
แค่เจอแค่เจอด่านแรกแบบนางนางรำอะแม่
เขาไม่เคยใส่เขาบอกว่าใส่ไม่ได้ยากแต่ใส่นานแต่ชอบอยากใส่บ่อยๆเพราะชุดไทย
เราใส่
มีนางอะไรบ้าง
อยากให้
มัน
คนที่มา
แค่ด่านแรกนะก็คือเป็นนางรำยืนรำแล้วก็แบบตอนนั้นมิงก็ไม่ไหวแล้วมิงก็แบบไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เฟซบุ๊กในทวิตเตอร์ในไอจีดังนั้นทุกคนถ้าใครอยากจะเห็นความประทับใจที่เกิดขึ้นตลอด
กลัวผีอะไร
หก วันนี้นะ คุณสามารถที่จะดูได้ผ่านทางสามแฮช
เขาจะมีพนักงานแบบยืนอยู่แล้วตอนที่แบบเขาไล่มันจะมีผีวิ่งไล่แบบไปออกไปอย่างเงี้ยนี่วิ่งไปไม่ลืมหูลืมตาเลยแต่ว่าควานหาคนข้างๆแล้วก็แบบมันจะมีพี่น้องเค้กอะน้องเค้กวิ่งหลุดไปเลย แต่ว่ามีพี่พนักงานแบบจับไว้อยู่เออ
กลัวผีอะไรที่สุด อะไรน่ากลัวสุด
ไปชมบรรยากาศ
ค่ะเพราะทุกร้านส่วนใหญ่อยู่ชั้นสาม
เพราะฉะนั้นครับตอนนี้ทุกคนพร้อมหรือไม่พร้อม พร้อมจะเห็นพวกคุณเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะฮะ
นะคะพี่พี่ บี เอ็น เค มาทุกคนวิ่งกูมากันตรงนี้หมดเลย นี่นะคะเรามาเล่นที่ถ่ายรูปของลาเมนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็กดถ่ายได้อันนี้บิวตี้ได้ว่าสวยขนาดไหน อันนี้คือกล้องสด
เราต้องเราต้องใช้บิวตี้
แล้วก็พอกดถ่ายใช่ปะ
อ่าแล้วยังไง อ่า
อันนี้คือมันไม่ดีใช่ปะเรามีสั่งปริ้นได้คือมันจะออกในเครื่องนี้ นี่เครื่องนี้ออกมาแล้วก็มันไม่ดีแล้วก็กด
อ่า
retake photo นะคะ
อ่าโอเค
มาถ่ายด้วยกันเร็ว
อ่าแม่แป้งอ่ะอันนั้นกดให้น้องหน่อย
อ่าปริ้นนะคะ มันก็จะออกมาตรงนี้
ละเมอแลบ
ละแมละแมพอ
อ่าไหน
นี่ออกมาแล้ว เหมือนนี้เลย สะดวกสบาย น่ารักที่สุดในโลก
อ่าเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะ
เออฟรีด้วยที่สำคัญ ไม่เกี่ยว ตอนนี้นะคะ มิ้งกำลังจะเดินกลับไปที่ห้างเซนจูรี่นะคะ โอเค วันนี้เราจบแล้วที่ King Power นะคะ ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูเป็นวันสงกรานต์แบบย้อนยุคที่ เออ น่ารักดีนะคะ แล้วก็ได้เจอ บี เอ็น เค ด้วย แล้วตรงที่มิ้งยืนอ่ะ คือเห็นชัดไงก็ถือว่าคุ้มนะคะ วันนี้ขอเดินไปที่ห้างก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้างไปดูว่าเราจะไปทำอะไรกันต่อใช่ไหมน้องเค้กคนมื้อเที่ยงของเราในวันนี้ ตอนเวลาทุ่มเกือบสองทุ่มแล้ว วันนี้นะคะ มีน้องชีส น้องเค้ก นั่นเองนะคะ แล้วก็แม่ร่วมโต๊ะอาหารในวันนี้วันพี่ออกัสกับออสการ์กลับแล้ว จะตีป้อมกันใช่ปะ คนไม่ครบทีมเลยอะแบบ ไม่ได้ต้องตามไปเล่นที่เชียงใหม่แล้วป่ะอย่างเงี้ย ใช่
ใช่เลย
เมื่อกี้นะคะมิ้งไปซื้อมานะ มันจะเป็นแบบพัดลมพกพานะ เพราะพัดลมมิ้งอะมันพังพอดีที่บ้าน ก็เลยได้มาเป็นพัดลมแบบนี้นะคะ เป็นพัดลมพกพาก็เตรียมตัวนะ เดี๋ยววันเสาร์นี้จะจะไปมีตของอ่าควาลินแล้ว ก็เลยต้องเตรียมตัวสักนิดนึงนะ